สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นสานมาเฮ็ดขอบกะด้งมื้อนี้ ขอบกะด้ง ไผว่า ไผจักกะด้ง จักกะตาด มาเบิ่งโลดเด้อครับ หมานี่ก็กัดมือพุ้น มึงที่ไหนพุ้น กัด เพิ่นกัด
ไล่นี่นะที่หมอนี่
คนถ่ายวิดีโออยู่ ไปออกก่อน โอ้ โอ้ย ไป ไป เออ อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ย ไปไล่ไกล ไปไล่ไกลพุ้น ไป ไป
เห็นโหดแล้วขาเขาโอ้ย
โอ้ นี่ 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 ออกนี่ เบิ่ง ใส่ตีเบิ่งบัด
แล้วย่อถิ่มออกนอกโลด หมาเคยหยอกมัน
ออกไป
ถือไปแล้วก็ยังโหดตัว โค้งมาถือแม่มแท้
ผมไปเลยบัดนี้ผม หมาขาวแล้ว มึนแฮงเลยหมาขาวแล้ว
ดื้อมัน
เออ ผู้ใหญ่เพิ่นมาขอบกะด้งเด้อครับนี่ กระดอบกะด้งขอบเฮ็ดงาม ไผสนใจสั่งได้ครับ บ่แพง บ่แพง ราคากันเอง อีกแล้ว อีกแล้ว นี่มาอีกแล้วนี่พี่น้องนี่ พุ้น โอ้ อิหยังสิปานนั่น ตีบ่
ออกที่ใบมอนี่
โอ้ย ตีไปได้ยังจอนเข้ามาอีกอยู่
หักมันแหละ
โอ้ กัดโหด อันนี้กัดไปเบิด
บ่เห็นเฒ่าแก่ครับ
หมาน้อยตัวนี้พุ้น
เบิ่งเขาก็เห็นโผล่แล้วกูเห็นนี่ ในทีวีใน
อากอยู่พี่น้อง มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งนำกันนี่ เพิ่นวิธีการขอบกะด้ง
เออ ขอบสาน กะด้ง ขอบกะด้ง
สานของสานกะตานี่งาม
นี่ถ่ายของบ่ หา ถ่ายของก็ได้เด้อ
หาไผเทียบบ่ได้เด้อครับ หมวดของหมวดนี่นี่ อีหลีงามอีหลี
ถ่ายของนำก่อน
ใส่ได้ฮอดพันปี ของแต่ละอันนี่ฮะ ของกับกะตาฮะ เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีเด้อพุ้น คักอยู่พุ้น กะด้ง กระเบียน กะด้ง กระเบียน กระโตก เพิ่นเฮ็ดได้เบิดครับ พี่น้อง นี่ นี่ของนี่ ไผอยากเบิ่งของนี่ฮะ เพิ่นรับประกัน ถ้าบ่งามส่งคืน นี่ นี่ ส่งให้ทั่วประเทศครับ นี่ครับ นี่ ของนี่ รับประกัน ถ้าบ่งามส่งคืน ถ้าบ่แข็งแรงก็ส่งคืนคือเก่า โอน
คือบ่นี้แท้เว้าฉันทางนั้น
โอน คักอยู่ครับ ทางฟ้าของผม สนใจคอมเมนต์มาได้เด้อครับ ของ หมวดของหมวดกะตานี่ฮะ ราคากันเองครับ อันนี้หน่วยส่ำนี้จักบาทพ่อใหญ่นี่
100
100 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ถ้าไผให้หลายกว่านี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ บ่ได้ประมูลครับ เพิ่นขายหน่วยละ 100 อีหลี เพิ่นใช้เวลาสานอยู่ประมาณ 3 วันนี่ 3 วันหน่วยหนึ่ง 100 นี่ แต่ว่าส่งหั้นเสียค่าส่งเอาเองครับ เก็บเงินปลายทางครับ ส่งเคอรี่ครับ ค่าส่งบ่รวมค่าส่งนะครับ 100 นี่ครับ นี่
บ่ได้รวม
บ่รวมค่าส่งเพิ่นว่า ถ้าหน่วยใหญ่กว่านี้ก็ราคาก็สิขยับขึ้นกว่านี้ครับ
ถามเท่านี้ 200 พุ้นได๋
นี่
บักเตก็เอา 200 บักฉันก็เอา 200 คือกัน
แต่ว่าคนอื่นเขาให้หน่วยละ ใบละ 200 ครับนี่ ใบละ 200 บ่รวมค่าส่ง เพิ่นให้เอง เพิ่นให้ เพิ่นว่า 100 มันถืกโพด เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้ 200 บ่รวมค่าส่งครับ แต่ละคน แต่ว่าก็ใช้เวลาแน่ครับ คนสั่งจองเพิ่นหลาย อิหยัง หัวกระต่า กระต่าของนี่งาม แข็งแกร่ง โอ้ย อิหยังดีเนาะบัดนี้ โอ้ย
มีหมอนี่ เว้าบ่ทันได้แล้วซ้ำ เสียเหมือนกัน
<laughs>
ไป
หมาน้อย
หมาน้อยวน
เออ หมาน้อยวน
ชมเบิ่งโลด
เออ นี่
นี่แหละตัวจริงมัน
แม่นอยู่นี่ มีแต่หน่วยงามๆ เด้อพี่น้อง ฝาของนี่ ใส่ได้ แฮงมัน
เออ
ไปใส่เบ็ดก็เต็มของโลด ปลาค่อ ปลาดุก เต็ม
กลัว
หาจิ้งหรีด หาจิ้งหรีดก็เต็มของอีกนี่ ถ้าไปหานี่ของมันงามพร้อม แข็งแกร่งพร้อมนี่ ติดต่อคอมเมนต์ได้เด้อครับ เพิ่นเจ้าของเพิ่นขายหน่วยละ 100 แต่คนอื่นเขาให้หน่วยละ 200 นี่ ใบละ 200 บ่รวมค่าส่งครับ เพิ่นว่าเพิ่นให้หน่วยละ 200 เพิ่นว่า แต่เจ้าของเพิ่นขายหน่วยละ 100 เพิ่นว่า อุดหนุนเพิ่นได้ครับ นี่ คักอยู่ มีกระต่าก็มี ของก็มี
กระต่าเอาไปหมดแล้ว ขายไปหมดแล้ว เขาเอาหมดแล้วกระต่า
กระต่านี่คือตะกร้านี่ เพิ่นขายเบิดแล้วนี่ นี่คือตัวอย่างอันเก่านี่เพิ่นนี่ อันเก่านี่ ให้เพิ่นสานใหม่เพิ่นก็สานให้ได้ แต่ว่าต้องใช้เวลาดน นาน นานเด้อพี่น้อง ต้องสั่งล่วงหน้าไว้หลายเดือนอยู่ครับ ถ้าส่งทางเคอรี่ก็ส่ง อันนี้ก็เก็บเงินปลายทางคือเก่าครับ
ให้แล้วเบิ่งหน้าเราก่อนแม่เว้ย หวัดดี หวัดดี หวัดดี
<laughs> พ่อใหญ่ทอง พ่อใหญ่ทองครับ เออ มีหน่วยงามๆ ครับนี่ นี่ ของเพิ่นสานเองนี่
ตัวนี้เฮาเองดอกนี่ ให้ได้เจอเท่านั้น
ของ นี่ ของเพิ่นสานเองงาม มีหน่วยงามๆ ครับนี่ ครับ ถ้าใครสนใจสั่งมาได้ครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานานแน่ครับ รอคิว เพิ่นเฮ็ดเอง สานเอง มีแต่หน่วยงามๆ คักเด้อพี่น้อง ความสวยงามบ่ต้องเป็นห่วงครับ ความแข็งแรงบ่ต้องเป็นห่วง งามทุกอัน รับประกัน
เปรียบเทียบว่าเหยียบเอาโลด
<laughs> ยืนเหยียบก็บ่มุ่นว่าซั่นเพิ่นว่า ยืนเหยียบบ่มุ่นว่าซั่น
ร้อย รับประกันเรียบร้อย
<laughs> มีแต่หน่วยงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย ผลของเพิ่น อีหลี เว้าอีหลีนี่ จริงจังๆ นี่โห คักงามทุกอัน แต่มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นขอบกระด้งก่อน เบิ่งเพิ่นขอบกระด้งก่อนมื้อนี้ ใส่ขอบกระด้งเด้อครับพี่น้อง ปาณีตขนาดเด้อนี่ ถ้าบ่มีฝีมืออีหลีใส่บ่ได้เด้อนี่
บ่ได้เว้ย
อย่างนี้แหละโห กระด้งเพิ่นก็งามเด้ กระด้งนี่ขายอีกบาทก็ 100 คือกันเนาะ
100 100
100 คือกัน แต่ทางอื่นเขาให้ 150 ว่าซั่น ถึง 200 ขึ้น เพราะว่าอันใหญ่เด้
มันตัวน้อย ตัวใหญ่บ่ขาดเด้อ
ว่าขายแต่อันน้อย อันใหญ่ อันใหญ่บ่มีลังส่งว่าซั่น ขายแต่อันน้อยว่าซั่น <laughs> เออ ตัวใดก็แล้วแหละ ตัวใดก็แล้วเลยฮะ
ยัง
ใส่ตัวนั้นแหละ นี่ นี่ นี่
แล้วแหละนี่
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แล้วแหละตัวนี้ ตัวแล้วเลยนี่
ตัวนี้บ่ทันได้แล้ว
นี่ ตัวนี้คือแล้วเลยเด้อนี่ครับนี่ สวยงาม นี่การขอบนี่ ตัวนี้คือสำเร็จแล้วนี่
สำเร็จตัวนั้น
นี่แล้วเรียบร้อย
ท่านสำเร็จ
สวยงาม ตามท้องเรื่องโลด การขอบนี่หวาย ใส่หวายเป็นต้นนะครับนี่ แต่หวายนี่ก็แพงเลยครับนี่ แต่เพิ่นหาจากธรรมชาติคือเก่าละหวาย แต่หากหาแพงคือเก่า แต่ถามว่า 100 นี่บ่ บ่มีไผขายครับ 100 นี่ มีหม่องนี้หม่องเดียวในโลก มีผู้เดียวขาย ของก็ 100 ว่าซั่น แล้วแต่ผู้ใดสนใจสิให้เพิ่นหลายกว่านั้นก็ให้เพิ่น แต่เพิ่นขายบ่แพง แต่ถามว่าการสั่งจองหั่น คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับ แต่ว่าต้องจองนานแน่
นี่ก็หลายคนอยู่
นี่เพิ่นยังมีคิวหลายคิวอยู่ครับ ถ้าใผอยากได้ก็ต้องสั่งล่วงหน้าไว้เด้อครับ พูด นี่อันงาม งามดีอยู่ครับ นี่ของ ใผว่าอยากได้ก็ติดต่อคอมเมนต์ได้ สวยงาม แต่ว่าต้องรอเวลาเด้อครับนี่ บางคนสั่งได้ สั่งไว้พู้น ข้าม 3 เดือนจั่งได้ครับ แต่ละอัน 3 เดือน 4 เดือน หรือว่าเป็นปีเลยครับนี่ ถ้าอยากได้ก็ต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อน
สั่งล่วงหน้า
เพิ่นจัดคิวให้ เพิ่นสานคนเดียว เป็นหน่วยงามๆ
แล้วบ่ในบ้านมีแต่ผู้เดียว
โอ้
แต่ของบักท่อนก็มีอยู่ดอก เขาบ่ถูเอา
เบิดบ้านมีผู้เดียวครับ สานสวยงามนี่ ของ ใส่หยังกะหมาน ใส่ปลากะหมาน ใส่จิหล่อกะหมาน ใส่เงินเต็มของแฮงหมาน
<laughs>
หมานอีหลี เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ ถ้าไผสนใจอุดหนุน นี่ตอนนี้เพิ่นก็จัดอีก
กำลังปรุงอยู่
ขอบกะด้ง
เขาก็สิเฮ็ดคักอยู่ดอก เขาเบิ่งคักอยู่ดอก
อันนี้หวายเส้นหนึ่งคือกัน หวายแท้เด้อครับนี่
หวายแท้ ธรรมชาติแท้ บ่มีของปลอม
ธรรมชาติล้วนๆ ครับนี่ หวายคักอยู่ ทางผู้ใหญ่เพิ่น ขอบกะด้งมานี่ฮะ
นี่เขาสิถามมึงอีกแล้วล่ะน้องเอ้ย
ติดต่อคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าใครสนใจ แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าหลายเดือนอยู่ครับ
เอาไว้เร็วๆ ไวๆ นี่บ่ได้
<laughs> แม่นอยู่
ต้องการว่าอยากได้เด้อว่าซั่น โทรมาบอกโลด
<laughs> แต่หากต้องรอเวลานานแน่อยู่ครับ
รอเวลา รอเวลา ผู้เฮ็ดนี่ก็เต็มที่อยู่ อยากได้ไว แต่บ่ไวมันช้า
<laughs> ต้องรอเวลาขั้นต่ำ 3 เดือนแหละครับแต่ละอัน
เออ
เพราะว่าเพิ่นจองคิวหลายคน แต่ว่างานแต่ละชิ้นนี่ต้องใช้เวลาหลายวันครับ นี่อย่างของนี่ก็ 3 วันขึ้น
เอาได้ฉันเป็นใหญ่ขนาดได้ของหันบ่น้อยเด้
หน่วยเนาะ บ่หน่วยน้อยๆ นะครับ หน่วยใหญ่เลยนี่ ใส่ปลาได้เป็น 30 โลพุ้นนี่
ได้แล้วเว้ย
โอ้ อีหลี งาม ใส่ติ้วล้วนๆ ครับ บ่มีว่าใส่เนื้อใส่หยัง ติ้วไม้ไผ่เด้อครับนี่ มีติ้วอย่างดีพุ้น งามทุกอัน ติดต่อล่วงหน้าได้เป็น 3 เดือน ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
เบิ่งเบิด ของก็มี กระเบียนก็มีให้เบิ่ง เอาส่ำใด ตามสั่งโลด
ติดตามสั่งเลยนะครับ
แต่ว่าบ่ให้พลาดนะ
โอ้ นี่หน่วยงามๆ นี่ของก็มีแต่หวายแต่ขอบนี่โห ครับ สวยงามเด้อครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ก็งานเพิ่นบ่ว่างเลยครับ แต่ละมื้อนี่ฮะ
มีว่างเลย
บ่มีมื้อได้พัก ถ้างานยากแหน่ก็อาทิตย์หนึ่งต่ออันหนึ่ง
นั่นแหละ
แต่ว่าราคาหั้นถูกที่สุดในโลก
ถูกเลย
แล้วแต่ไผสิให้เพิ่นราคาสูงก็ให้ แต่เพิ่นขายบ่แพง
ราคาสูงไป ราคาสูงเด้อ
บ่มีนายหน้าเด้อครับนี่ เพิ่นขายโดยตรง ถ้าไผมักก็ทักมาได้
ทักมาได้
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อครับ งามอีหลี งามอีหลี
<laughs> โอ้ ตัวนี้เลยขอดแล้วเฮ้ย สิได้จูดออกก็ได้นี่ นี่ เห็นแล้วแหละ เห็นแล้วแหละ ขอดตัวนี้ตัวนี้ ของอีหลีเด้ตัวนี้ ตัวจริงแท้ แต่บอกมาขายในตลาดอะ เอามาเบิ่งดู เพิ่นยังว่าอยู่ บอกไปให้มันเบิ่งได้เดี๋ยวนี้ ของมันแฮงหายกว่าของเฮา แต่งามอยู่ดอก มันหันอ่อน มันบ่แข็ง มันบ่ทน นี่เบิ่งแต่บักล่ามยังเกาะไปตึกแฮหื้อยังก่อน เหยียบก็บ่เพมันว่า และทดสอบแน่นอนโลด
เอาไปให้มันเบิ่ง เอามาเบิ่งดู บอกไปเอามาให้เบิ่ง เออ จะเอามาให้เบิ่ง
เบิ่งจะได้เฮ้ย แต่กะตานะ เฮ้ย หลาหน่อย เฮาว่ามันสิมุน รถเพิ่นเหยียบหั่น จังเชยเตยเว้ย เนี่ย คักเนาะ แม่นยานาเนาะ กบเบี้ยแล่นหนี แน่ เพิ่นว่าบักหลาหน่อยอย่าฮักเพิ่นติเอ้ย ลงแพ้โลด ไปเฮ็ดมันเฮ็ดได้อยู่แล้ว มันขาด ในบ้านเขาก็สั่งหลายคนอยู่
อย่าใส่คำว่าขาด บ่มีเวลา บ่มีเวลา
เออ บ่มีเวลา บ่มีเวลา เฮ้ย แม่นให้เขาสิเบิ่งในโทรทัศน์แล้วบัด สิออกมานำบักหลาน้อยนี่แหละ
หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ครับอยู่ จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ของกะต่า สั่งมาได้ใต้คลิป ถ้าใครสนใจบ่แพงครับ สำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ซุ้มดีดีฟาร์ม บ๊ายบาย